ไปนะครับ คุณว่านนะครับ นั่งตรงนี้ครับลูกนั่งตรงนี้เลย ดูครับสูงไหม สูงไหม แตกไม่แตก ตายแล้วทีนี้จะชนะเลยแตกไม่แตก ไม่แตกสิไม่แตก
นี่สูงระดับนู้นเลยเนี่ย
โอ้ยสูงสุดปีหน้าเราไปต่ออีก2กระเช้าครับ
อ้าว
คณะกรรมการพร้อมแล้วฮะคณะกรรมการพร้อมยังครับ คนเช็คไข่ครับคนเช็คไข่
ตกลงจะโยนไข่หรือจะโยนขึ้นรถก่อน
แตกไม่แตก แตกไม่แตก
โอ้โห
ยอดเลย
เขาเชียร์ให้แตกแสดงว่าอยากจะกินไข่เจียว แตกเลย เอารายการแรกครูภาสิทธิ์
รายการแรกของปออะไรครับปออะไรครับโอ้ดึงรถปอขึ้นไป
โอ้ นี่
เอาแล้วครับคุณต้นปูขึ้นมาแล้วรายการแรก เสียงตบมือหน่อยตบมือหน่อย
อ่า
โอ้ แตกไม่แตก โอ้โหเสียงก็ดังเลย
กระจกรถคุณปุ๊กแตก
อ๋อกระจกรถคุณปุ๊กแตก คุณปุ๊กครับพอดีไข่มันดิบ เด็กเรียนบอกว่าต้มมาต้มมาไข่ดิบได้ไข่ดิบ
แตก
มาแล้ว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 
ปุ๊บ อ้าวครู
คณะกรรมการดูด้วยครับแพ้วแพ้วแพ้วดูดิดูดิ
ไป วัฒนาไปมาให้คุณครูตรวจเลย
เอามาให้คุณครูตรวจ แตกไม่แตก
อ้าว ครู
แตกไม่แตก แตกไม่แตก
เยิ้มขนาดนั้นยังแตก
แตกไม่แตกครับลูกแตกไหม แตกหรือเปล่า ไม่แตกเฮ้
โอ้โห
โอ้
ใครทำกล่องของขวัญหล่น
เอา ใครทำกล่องของขวัญหล่น เอาพร้อม ใบที่สองต้นพร้อม
สามแล้วนะน้ำเยิ้มแล้ว
ไป แตกแตก โอ้โห
ข้างนอกเลยข้างนอกครับ
เตะลงครับเตะลงว่าจะเป็นยังไงแตกไม่แตก
ดูรถด้วยดูรถด้วย
แตกไม่แตก บัตรไม่ว่าแตกไหม ไม่แตก เฮ้หน่อย เอาต้น แล้วแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกไม่เพียง เอามาดูครับพี่บิ๊กเอามาดูครับพี่บิ๊กไข่พี่แชมป์แตกไม่แตก ฮะ ไม่เหลือแตก
อ้าว
โอ
อันไหน้แตกแยกไว้ลงครัวเลย
แยกเลยแยกเลยครับเอาพร้อมต้นลงมาแตกไม่แตก เอ๊ะ
โอ้โหนุ่มลงดังนุ่มๆเลย
โอ้ ลองนุ่มๆแตกไม่แตก แตกไม่แตก ไม่แตกเฮหน่อย โอ
โอ้โหนี่
้
ของปออะไรเนี่ยทำเหลือเกิน
แตก เอาแตกไม่แตกเอ้ ย แตกไม่แตก แตกไม่แตก แตกไม่แตก
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่แตกเฮหน่อย เฮโอ้ไม่เฮเลย เอาแล้วแตกไม่แตกสีฟ้าเอาหนึ่งสองสามโดนเลย
โอ้โห
แตกไม่แตก
แตก
แตกไม่แตก เอาไม่แตก
โอ้ยยังไม่ได้แกะเลย
ยังไม่แตกเลยมาแล้
โอ้โห
ว
ออกไปไหนออกไปไหนออกไปไหน
อ้าว
อันนี้ค้าง
อันนี้ค้างไม่แตกแน่นอน ค้างค้างค้าง แตกไม่แตก แตกไหม แตกไหม แตกไหม
โอ้ยไม่แตกด้วยโอ้โห
ไม่แตกแสดงเอาเจ๋งตบมือหน่อย เอ๊ะ
เอา
อ้าว
โอ้ย
นั่งเป็นกองเชียร์แล้วเด็กเลยใครแตกไม่แตก
ขโมยหัวแตก
ต่อไปต่อไป มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยลมแรงด้วยลมแรงด้วย
แรงลงแรงเอ้ อ้าว
ค้าง
ค้างแล้วค้าง ไปไป
คุณสมชายให้เด็กไปเอาไม้ไผ่ยาวมาเลย
แตก พร้อม
เอา มาแล้ว เอาค้างอีกแล้วไง เอา
ต่อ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  เราวัดกันพร้อม แตกไม่แตก หายไปแล้ว เอาต่อ ค้างไว้ค้างไว้ เฮ้ แตกไหมแตกไหม อ้าวพร้อม หนึ่งสองสี่ แตก แตกไหม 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 ยังอยู่ดูก่อนดูก่อนยังไม่ได้แกะยังไม่แกะพร้อมปึ้ง แตกไม่แตก พร้อมแตกไม่แตก ลงพร้อม เย้
อันนี้ไม่แตกกันลงถังขยะเลย
แตก นะ เอา อันนี้ของใครลูกของใคร ของใครครับ ทีมใครทีมใคร ประกาศหาเจ้าของทีม
ครับ
ประกาศหาเจ้าของทีม
ออกแกะไปแกะมาไม่ใช่ไข่แล้วกลายเป็นแหนม
ไม่แตกแน่นอน
นี่ ดูรถนี่ออกนอกอีกแล้วจ้า โอ้
ไม่แตก หมดยังหมดยัง เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งครับต้นเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเอาละ
โอ้โห สมาชิกโยนไข่เยอะเลย
มาแล้ว
ไปอีกแล้วนอกรั้วอาคาร อันนี้ไม่แตกแน่นอนมีพักรถด้วย โอ้ ครับ
อันนี้ของใครลูกของใคร ของใคร
หมดหรือยัง ครบแล้วใช่ไหมผู้ที่เข้าแข่งขัน